ชื่อนางสาวยุดีเจริญสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชรค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้ออยู่ที่โรงเรียน เค เอส Rainwood Park ค่ะ ที่เราเลือกใช้ของ UGO นะคะ ก็เพราะว่ารถของ UGO เนี่ยมีรถที่หลากหลาย รุ่นปกติเรามาใช้ในโรงเรียนก็คือมีการรับส่งผู้ปกครองนะคะ แล้วก็รับส่งพนักงาน แต่อีกคันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เป็นกระบะ เนื่องจากที่โรงเรียนเราเนี่ยจะมีเรื่องของการแบบขนย้ายสิ่งของ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ในเรื่องที่เป็นรถกระบะค่ะ เลือกใช้ของ UGO นะคะ เพราะว่ารถเนี่ยมีความเงียบ แล้วก็มีเรื่องของแบต มีความทนทานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะก็คือมีความแรง และเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็มีเรื่องของความนุ่มขึ้นมาค่ะ ความประทับใจแรกนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ซึ่งทางเซลล์เนี่ยมีการติดต่อที่รวดเร็ว แล้วก็การประสานงานเร็ว ในเรื่องของการจัดส่งเนี่ยก็คือสามารถจัดส่งได้ตามเวลามาจากศูนย์สมุทรปราการได้มาส่งถึงที่เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรับรถเอง วันที่รถมาส่งค่ะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้รถด้วยค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ
Go.